สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการตกงานอย่าตกใจค่ะและแขกรับเชิญคนเดิมเช่นเคยค่ะดร.ณัฐพลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกนะคะว่ารายการของเราตอนนี้นะคะสามารถให้กำลังใจสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่รับชมรายการอย่างมากทีเดียวค่ะที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะหลายคนบอกว่าคุณเมย์คะขอเถอะค่ะวันนี้ช่วยเจาะหน่อยเถอะว่าหนังสือสองเล่มนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะคุยกันข้ามๆไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดตอนนี้ทุกสัปดาห์ค่ะอาจารย์เราจะเริ่มแบบใหม่นะ
ครับ
แต่ละครั้งเราจะมาเริ่มทีละบทกันเลยดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะได้
ครับ ได้ครับ
follow up ตามไปเลยทุกสัปดาห์ต้องติดตามเราไง
ครับ ครับ
ถึงจะได้รู้เพราะว่าหลายคนนะคะเขาบอกว่ากว่าจะซื้ออะไรหรือซื้อหนังสือสักเล่มนั้นเขาอยากจะรู้จักคอนเทนต์รู้จักเนื้อหาก่อนถึงจะซื้อหนังสือได้
ครับ
อาจารย์คะมาเล่มสีแดงกันก่อนนะคะเล่มสีแดงคือด้านหน้าเริ่มแรกคือเล่มนี้คือ
ครับ จุดประกายความคิดสร้างธุรกิจส่วนตัวครับ
ค่ะอาจารย์คะเล่มนี้ในบทแรกค่ะมันเหมาะกับอาชีพพวกเมย์เหลือเกินเขาบอกว่าพอกันทีชีวิตลูกจ้างอาจารย์ต้องอธิบายบทแรกเลยค่ะอาจารย์พอกันทีชีวิตลูกจ้างเป็นยังไง
นะครับ ต้องเริ่มอย่างนี้ครับก่อนที่จะมีหนังสือเล่มนี้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมมีโอกาสได้เข้าร่วมงานสัมมนาแล้วก็มีโอกาสบรรยายให้กับผู้ฟังแล้วก็คนที่เข้ามาร่วมสัมมนาในหลายๆโครงการด้วยกัน
ค่ะ
นะครับก็จะโดนคำถามที่ถามเยอะมากเลยว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวบางคนบอกทำธุรกิจแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จไปทำงานประจำบางคนทำงานประจำอยู่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็จะถามคำถามว่าแล้วจะทำอย่างไรถึงจะทำธุรกิจส่วนตัวให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ฟังคำถามดูคำถามสั้นมากแต่คำถามนี้เวลาใช้เวลาจะตอบนะครับใช้เวลาตอบกันทีหลายๆชั่วโมงเลยเพราะว่าแต่ละคนที่ถามเนี่ยก็จะมีพื้นฐานมีแนวความคิดที่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ถามคำถามอย่างนี้นะครับมักจะมีความกังวลอยู่ในใจบางคนก็บอกมีความกลัว
ค่ะ
โดยรวมๆนะครับก็จะบอกว่าอยากจะทำอยากจะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัว
ค่ะ
แต่ไม่อยากประสบกับความล้มเหลวทุกคนอยากที่จะเริ่มทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จในทันที
ค่ะ การที่แบบนี้เขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยกลัวใช่ไหมคะอาจารย์สิ่งเหล่านี้คือความกลัวเลย
ครับ ในมุมมองของผมผมเรียกว่ามันเป็นกับดักครับเป็นกับดักทางความคิดของคนส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองที่ความสำเร็จของบุคคลอื่นบางคนไปมองที่ร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จไปมองที่กิจการที่เขาเปิดมาแล้วมีชื่อเสียงมีประสบการณ์สร้างกันมาเป็น10
ค่ะ
ปีแต่ตัวเองเพิ่งตัดสินใจเพียงแค่3วัน1เดือน2ปีแล้วก็บอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
หลายๆคนก็จะบอกว่าถ้าอยากจะสำเร็จมาก ก็จะตัดสินใจด้วยความกังวลว่าถ้าตั้งความหวังไว้สูง
ค่ะ
พอตั้งความหวังไว้สูงก็กลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จอย่างความหวัง
ค่ะ
ซึ่งคงต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการจะทำธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งเนี่ยไม่ได้สามารถที่จะทำได้วันนี้แล้ววันรุ่งขึ้นจะประสบความสำเร็จในทันที
ค่ะขณะที่ถ้าอาจารย์คุยไปเนี่ยทำให้เมย์นึกถึงหลายอาชีพที่มาร่วมรายการของเรานะคะนึกย้อนไปด้วยนะถ้าคุณผู้ชมที่เคยชมรายการตกงานอย่าตกใจตลอดนะคะทุกวันเสาร์นะคะลองนึกไปนะคะว่าอาจารย์พูดไปเนี่ยมันจะลิงก์ไปถึงหนังสือของอาจารย์ได้หมดเลยนะพออาจารย์บอกว่าความกลัวแล้วก็ต้องมีการศึกษาเนี่ยนึกถึงคุณแอนที่ทำไอติมตุ๊กๆที่เขาบอกว่าเขาศึกษาไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราว
นะครับ ครับ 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 ใช่ใช้เวลาทำนานมาก1 ปีถึงจะเริ่มทำจริง
นาน 1 ปี ใช่ซึ่งแบบอาจารย์1ปีหลายคนบอกมันนานไปไหมแต่สำหรับเขาไม่นาน
ครับ ครับขึ้นอยู่กับความพร้อมของ
เขาพร้อม ค่ะ
คนที่จะตัดสินใจกลับมาที่ประเด็นที่บอกว่าหลายๆคนมีความกลัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความกลัวจะมาเกิดมาจากอะไรครับลองนึกถึงตอนเราเป็นเด็กดู
ค่ะ
เรารู้สึกเรากลัวความมืด จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะให้เราเดินไปที่มืดๆแล้วบอกว่าลองเดินไปเปิดไฟสิ
ค่ะ
เรารู้สึกกังวลเพราะเราไม่รู้ว่าในความมืดนั้นมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแต่พอเราโตขึ้นมาเราไม่เห็นต้องกลัวเลยครับความมืดเพราะเรารู้ว่าเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟความสว่างจะเกิดพอสว่างมันเกิดเราก็หายกลัวเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้
อาจารย์คะตอนโตเนี่ยอาจารย์เชื่อเลยเพราะว่าหลายคนยังไม่กลัว
นะครับมันเป็นวิธีการคิดอย่างนี้ครับว่าเพราะว่าที่เรากลัวในวัยเด็กนั่นก็คือเราไม่รู้ว่าในความมืดมีอะไร
<laughs> ค่ะ อืม
ก็เปรียบได้เช่นกับคนที่จะทำธุรกิจหลายๆคน
ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าทำธุรกิจแล้วจะขายได้อย่างไร
ค่ะ
เหตุผลที่ไม่รู้ว่าจะขายได้อย่างไรเพราะก็อาจจะยังไม่ได้สำรวจตลาดไม่ได้ดูทำเลไม่รู้ว่าสินค้าที่ตัวเองจะขายจะไปแข่งกับคู่แข่งอย่างไร
คุณยังไม่ทำการบ้านเลย
คุณยังไม่เคยเข้าไปเจาะลึกบางคนแค่คิดเสร็จคิดเอาเองว่าทำเสร็จแล้วจะขายได้ทำเสร็จแล้วจะได้กำไรแต่ลืมมองไปว่าถ้าจะทำให้ได้เนี่ยก็ต้องอร่อยก็ต้องมีคุณภาพต้องมีสินค้าถ้ามีสินค้าก็ต้องมีการจัดเตรียมวัตถุดิบต้องมีสต็อกสินค้าลืมคิด แต่ไปคิดเรื่องขายไปคิดที่ปลายทาง
ค่ะ ค่ะ
เราไปมองกันที่ความสำเร็จเป็นหลัก
ค่ะ
แต่เราลืมมองกระบวนการที่จะทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับ
คือหลายคนมีแต่ไอเดียไงอาจารย์ไอเดียแต่ไม่รู้จะไปทางไหนอาจารย์คะอย่างนั้นเวลาเรามีไอเดียแบบเอาพูดว่ามีจินตนาการฟุ้งเฟ้อนะเหมือนเมเพ้อฝันเนี่ยแล้วเราจะสรุปไอเดียหรือขมวดรวมพวกนี้มายังไงหรือเราต้องปรึกษาใครคะอาจารย์
ครับ มันมีเทคนิคง่ายๆครับการที่เราบอกว่าบางครั้งเรามีไอเดียเราไปถามถ้าถามเราไปถามเหมือนเราเคยได้ยินนิทานเรื่องชาวเกาะที่มีเซลแมนขายรองเท้าไปที่เกาะ
ค่ะ ค่ะ
แห่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าประชาชนในเกาะนั้นเนี่ยไม่ใส่รองเท้าเซลล์คนที่หนึ่งไปบอกไม่มีทางขายได้เลยเพราะว่าคนในเกาะเนี่ยไม่ใส่รองเท้า
ค่ะ ค่ะ
แต่เซลแมนคนที่สองไปขายรองเท้าที่เกาะนั้นแล้วบอกว่าโอ้โหทั้งเกาะไม่มีคนใส่รองเท้าเลยมันเป็นโอกาสอย่างดีมากเลยถ้าเขาทำรองเท้ามาขายจะมีคนซื้อทั้งเกาะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับกับการทำธุรกิจ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการนะครับเรากำลังจะเริ่มเราก็ต้องเริ่มสรรหาเราต้องเริ่มมองตลาดก่อนพอเรามองตลาดมันขึ้นอยู่กับมุมมองในธุรกิจของเราถ้าเรามองไปว่าโอ้ทุกวันนี้ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยใครๆก็ทานแต่อาหารแล้วเราคงไม่มีที่ว่างไปขายหรอก
ค่ะ
อย่างนี้ธุรกิจของเราก็จะไม่มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้น
อืม
แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งบอกว่าก็ในเมื่อร้านที่ขายเนี่ยไม่มีร้านไหนขายเหมือนเราเลยเราก็อาจจะทำสินค้าที่ไม่มีคนเคยทานมาก่อนเราไม่เคยมีร้านไหนในทำเลที่ใกล้กันมาขาย
ค่ะ
เราก็จะมีลูกค้าจำนวนมากเพราะคนต่างๆเหล่านั้นซึ่งไม่เคยเจอสินค้าอย่างเราเนี่ยเขาก็จะมาซื้อเรา
อืม
ถูกไหมครับ
เหมือนอาจารย์พยายามให้เรามีมุมมองหรือวิธีคิดเนี่ยให้มันแตกต่างออกไปถ้าเราจะทำธุรกิจถูกไหมคะ
ครับ อันนี้เป็น
ในส่วนหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นความจริงครับเพราะว่าในการทำธุรกิจเนี่ยหลายๆคนก็มักจะเริ่มถามจากคนใกล้ตัว
ค่ะ ค่ะ
ถามจากคนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทแต่บางครั้งเนี่ยเราลืมไปว่าคนที่เราถามเนี่ยเขาใช่กลุ่มเป้าหมายที่จะซื้อสินค้าของเราหรือเปล่า
ค่ะ
บางทีถ้าเราไปถามกับคนที่ไม่ใช่เป็นลูกค้าของเราเขาก็จะบอกอย่าทำเลยทำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกไม่มีใครซื้อหรอก
ค่ะ ค่ะ
หรือบางคนจะทำร้านอาหารเขาเห็นบอกโอ้ยแถวนี้ร้านอาหารแบบนี้มีแล้วแต่เรายังไม่ทันบอกเลยใช่ไหมครับว่าเราจะทำร้านอาหารประเภทไหนจะขายแบบอย่างไรราคาเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แปลว่าแน่นอนล่ะค่ะอาจารย์ถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราควรจะศึกษาหาข้อมูลก่อนอันนี้เขาเรียกว่าถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บแน่นอน
ครับ
safe แน่นอนถูกไหมคะโอกาสความเสี่ยง
เรามีโอกาสที่จะ
ความเสี่ยงเราน้อยลง้
ทำให ความผิดพลาดเนี่ยมันต่ำลงโอกาสความสำเร็จก็จะมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็มันก็อาจจะสรุปได้ว่าในหลายๆคนนะครับในชีวิตปัจจุบันนี้เราทำงานประจำกันจนเราเรียกว่าเป็นความเคยชินเป็นความหมุนเวียนตื่นเช้ามาก็มีหัวหน้ามาสั่งบอกว่าเราต้องทำ1
ค่ะ
2 3 4 1 2 3 4ทุกวันเราก็ทำเดือน1
ค่ะ ค่ะ
2 3 4 ของเราอย่างนี้แต่ขณะที่เพื่อนของเราก็ทำ3
ค่ะ
4 5 3 4 5ทุกคนเราถูกแบ่งงานเป็นส่วนๆ
ค่ะ
แต่พอเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องทำได้0จนถึง100 เราต้องเอางานทุกๆส่วนมาต่อรวมกัน
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
หลายๆคนก็จะเกิดความกังวลว่าเฮ้ยแล้วความไม่มั่นใจล่ะเราจะทำได้ไหมเราไม่เคยเรียนรู้เลย
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราได้ศึกษาเราได้คิดสักนิดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราฝึกฝนได้เราสามารถเรียนรู้เราสามารถเติมเต็มได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความกลัวก็จะหายไปเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเรามีแผนที่สำหรับการทำธุรกิจของเรา
อืมค่ะอาจารย์ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าเหตุผลของคนตกงานนั้นมีหลายเหตุผลด้วยกันนะคะไม่ว่าจะตกงานเพราะการเลิกจ้างค่ะตกงานเพราะเบื่องานประจำอยากเปลี่ยนงานนะคะหรือว่าตกงานเพราะว่าเรานั้นอยากจะทำอย่างอื่นที่นอกเหนือจากงานประจำอย่างนี้เลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะในบทแรกในเบรกแรกของเราเนี่ยเราพูดถึงการเบื่องานประจำก่อนทุกวันเราก็จะเปลี่ยนเรื่องไปนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้อาจารย์มาพูดถึงเบื่องานประจำยังไงถึงเริ่มเปลี่ยนตัวเองสักครู่เดียวค่ะ
นะครับ ครับ
ตามตำนานกามาสุตราหนึ่งในคัมภีร์พระเวทฮินดูโบราณได้กล่าวไว้ การใช้เครื่องหอมสูตรพิเศษกลิ่นหอมเย้ายวน ดุจมนต์ขลัง คือน้ำหอมกามาสุตรา ซึ่งตรงกับสูตรลับฟีโรโมนของพระนางคลีโอพัตรา ผสมมวลศักดิ์สิทธิ์ ไข่มุกและทองคำ เสริมสร้างเสน่ห์ หอมยั่วยวน ใช้ได้ทุกเพศ โปรโมชั่นปกติ 1 ขวด 1,200 บาท สั่งซื้อตอนนี้แถมอีก 1 ขวดฟรีทันที แถมผ้ายันต์นางกวักมหาเสน่ห์ และตะกรุดนำโชค เหรียญพระพิฆเนศ ของขลังทุกชนิดผ่านพิธีจากพราหมณ์ผู้ล่วงเวท สินค้ามีจำนวนจำกัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ 084 550 8666 084 550 8777
อมตะภาพยนตร์จีนกำลังภายในอันลือลั่นที่ทุกคนอยากชมอีกครั้ง
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。
สุดยอดภาพยนตร์จีนกำลังภายในที่ทุกคนชื่นชอบและรู้จักเป็นอย่างดี กระบี่ไร้เทียมทาน ภาพยนตร์จีนสุดคลาสสิกวิทยายุทธกำลังภายในสั่นสะเทือนยุทธจักร ภาพยนตร์ที่หลายคนคิดถึงและอยากชมอีกครั้ง นำแสดงโดยฉีเส้าเฉียนหวีอันอันเซียหลี พร้อมดาราอีกคับจอ พบกับสุดยอดวิทยายุทธไหมฟ้าที่ทั้งยุทธภพต้องสั่นสะเทือน
ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าหนังเนี้ยมันเป็นแบบตั้งแต่สมัยถ้าในยุค เด็กๆนะครับ เราก็จะได้ดูหลังจากแบบเขามาฉายช่วงเลิกเรียนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอยากดูมากค่ะ เพราะว่าเป็นหนังในตำนานที่มีนักแสดงนำหลายคน และเป็นภาค original ด้วย
ในสมัยนั้นเป็นที่ฮือฮามากเลยนะครับสำหรับวิชากำลังภายในที่มีชื่อว่าไหมฟ้าพิลาเดช ซึ่งสมัยนั้นจะมีฉีเส้าเฉียนมารับบทเป็นหุนผวยเอียง แล้วก็จะมีเวียนอันมารับบทเป็นนางเอกสมัยนั้นซึ่งสวยมาก กระบี่ไร้เทียมทานเป็นหนังกำลังภายในที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของยุทธภพในยุคนั้นเลย แล้วก็ยังมีคนติดตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสมัยนี้ ยังไม่มีภาพยนตร์เรื่องใดที่สามารถจะทำได้สมบูรณ์แบบเท่ากับกระบี่ไร้เทียมทานลองติดตามดูนะครับ
พบกับภาพยนตร์จีนชุดกระบี่ไร้เทียมทานได้แล้วในรูปแบบ DVD box set จำนวน 6 แผ่น 60 ตอน ในราคาปกติ 3,800 บาท ลดเหลือ 2,500 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อในตอนนี้แถมฟรี ภาพยนตร์จีนชุดหวงเฟยหงในราคา 1,200 บาทฟรี 1 ชุด
สนใจสั่งซื้อได้แล้วที่ 02 509 8985 084 550 8666
เมื่อราชสำนักเกิดความวุ่นวาย บ้านเมืองไม่สงบสุข ชาวประชาได้รับการกลั่นแกล้งจากผู้ที่มีอำนาจ มีเพียงผู้เดียวที่จะตัดสินทุกปัญหาอย่างเที่ยงตรงได้ เปาบุญจิ้นแห่งศาลไคฟง คือสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม คลี่คลายคดีมากมาย ไม่หวั่นกลัวอำนาจมืด ตัดสินตรงไปตรงมา ข้าคือเปาบุญจิ้นแห่งศาลไคฟง ใครทำผิดคิดร้ายต่อประชาและบ้านเมือง ข้าเปาบุญจิ้นจะตัดสินและผดุงความยุติธรรมให้เอง ภาพยนตร์เรื่องเปาบุญจิ้น หลากหลายคดี หลากหลายปัญหาให้ตัดสิน พร้อมเปิดศาลไคฟงแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียด และสั่งซื้อภาพยนตร์จีนชุดเปาบุญจิ้นได้แล้ว
ที่ 02 509 8985 084 550 8666